รวมเหตุผลนะครับสำหรับคนที่ใช้ iPhone XR อยู่นะครับกล้องเดียวกล้องเดียวแบบนี้ควรจะกระโดดมาใช้ iPhone Air ตัวนี้ขอย้ำก่อนนะครับก่อนที่จะดูนะครับว่าที่เราเอามาเทียบกันตรงนี้เพราะว่า XR เป็นกล้องเดียวกล้องเดียวและ iPhone Air เนี่ยเป็นกล้องเดียวกล้องเดียวที่ย้ำรู้สึกว่าลองแล้วโคตรดีครับเหตุผลแรกก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับที่ iPhone XR เนี่ยหน้าจอก็ยังคงได้หน้าจอแบบ 6.1 นิ้วนะครับ LCD ที่สำคัญคือ refresh rate ก็ 60 Hz นะครับดีไซน์หน้าจอคล้ายๆกับ iPhone 11 นั่นแหละแต่ในฝั่งของ iPhone Air นะครับได้จอขนาดอยู่ที่ 6.5 นิ้วจอ AMOLED นะครับแล้วก็ refresh rate 120 Hz Dynamic Island ก็มีนะครับ Always On ก็สามารถเปิดหน้าจอแบบติดตลอดได้ลูกเล่นมันก็เลยเยอะกว่าเหตุผลที่2นะครับก็คือเรื่องของดีไซน์แล้วก็วัสดุนะครับที่ตัวของ iPhone XR เนี่ยยังเป็นดีไซน์แบบเก่านะครับปุ่มก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่ก็เรื่องวัสดุเนี่ยจะเป็นกรอบแบบอลูมิเนียมนะครับแต่ในฝั่งของ iPhone Air เนี่ยจะเป็นไทเทเนียมนะครับปุ่มก็มี Action Button นะครับ Camera Control แบบใหม่ทุกอย่างมันดูใหม่กว่ามากๆและมาถึงเหตุผลที่จะเอา2ตัวมาเทียบกันนะครับก็คือเหตุผลที่3เรื่องของกล้องนะครับที่ทำไม iPhone XR อาจจะควรอัปเกรดไป iPhone Air นะครับเพราะว่ากล้องหลังกล้องหลัก XR เนี่ยจะอยู่ที่12 ล้านนะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอ 4K ได้60 เฟรมส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดที่7 ล้านเท่านั้นเลยถ่าย 4K ไม่ได้ด้วยครับในฝั่งของ iPhone Air นะครับกล้องหลังกล้องหลัก Fusion นะครับ48 ล้านนะครับถ่าย 4K ได้60 เฟรมกล้องหน้า18 ล้านมีลูกเล่นฟีเจอร์เพิ่มเติมมาสำหรับกล้องหน้านะครับที่รู้สึกว่ามันว้าวกว่าแล้วมันดูน่าใช้กว่าส่วน skin tone เนี่ยเดี๋ยวเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับว่า skin tone น้องเนี่ยบอกเลยว่าใช้ได้มากๆนะครับ skin tone น่าจะดีสุดใน iPhone 17 Series แล้วสำหรับ iPhone Air ที่พี่อาร์มได้ลองมาเหตุผลที่4นะครับก็คือเรื่องของชิปนะครับที่ iPhone XR ได้ชิปเป็นตัว A12 Bionic เก่ามากๆนะครับแล้วก็การอัปเดตเนี่ยตอนนี้น้องก็ไม่ได้ไปต่อแน่นอนนะครับผมแต่ในฝั่งของ iPhone Air นะครับได้ชิปใหม่ล่าสุดอย่างตัวของ A19 Pro เลยพร้อมกับ Apple Intelligence ทุกอย่างเนี่ยก็สามารถใช้งานได้หมดนะครับความเร็วความแรงบอกเลยว่าแรงกว่า XR แน่นอนเหตุผลต่อไปนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเห็นน้องบางๆแบบนี้เนี่ย iPhone Air อึดกว่า XR แน่นอนครับถ้าเทียบกันในเรื่องของการดูวิดีโอเนี่ย iPhone XR เนี่ยจะดูหรือว่าใช้งานดูวิดีโอได้สูงสุดแค่16 ชั่วโมงนะครับแต่ iPhone Air นะครับดูวิดีโอได้สูงสุดเนี่ย27 ชั่วโมงเลยครับนอกจากความเร็วความแรงของชิปนะครับก็ยังมีเรื่องของสัญญาณนะครับที่ iPhone XR ได้แค่ 4G แต่ในฝั่งของ iPhone Air ได้ 5G เรียบร้อยครับเหตุผลต่อไปนะครับก็ต่อมาจากแบตเตอรี่แล้วกันนะครับก็คือเรื่องของพอร์ตการชาร์จกับการชาร์จเร็วใช้ไวที่ iPhone Air พอร์ตชาร์จเป็นแบบ USB-C เลยครับการชาร์จไร้สายหรือว่าชาร์จแบบมีสายเนี่ยจะเร็วมากกว่า iPhone XR ที่เป็นแบบ Lightning นะครับที่สำคัญตัวนี้ไม่มี MagSafe ครับผมและเหตุผลสุดท้ายนะครับที่ทำให้น้อง iPhone Air เนี่ยน่าซื้อมากๆสำหรับคนที่โดดมาจาก iPhone XR นะครับก็คือเรื่องของความจุเริ่มต้นที่ iPhone XR ความจุเริ่มต้นแค่64 กิกแล้วก็ iPhone Air นะครับความจุเริ่มต้น256 กิกโคตรเยอะมากๆสำหรับใครที่ใช้ iPhone 64 กิกอยู่นะครับอ่ะนี่ก็คือรวมเหตุผลทั้งหมดนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวก iPhone กล้องเดี่ยวกล้องเดียวแบบนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น iPhone ตัวไหนก็ตามนะครับก็ลองพิจารณาตัวของ iPhone Air แล้วกันว่าเราควรจะกระโดดมาดีไหมเพราะเอาจริงนะโคตรต่างแน่นอนครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone รุ่นเก่าๆและใช้กล้องเดี่ยวกล้องเดียวอยู่นะครับเพื่อนๆไหนที่ใช้ iPhone Xr อยู่นะครับหรือว่ารุ่นที่เป็น iPhone กล้องเดี่ยวกล้องเดียวแบบนี้เนี่ยคิดว่า iPhone Air ถ้ารวมเหตุผลตรงนี้น่าซื้อหรือเปล่า หรือว่าเราเล็งตัวไหนไว้คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับหรือถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามช่องอาตี๋รีวิวแล้วก็บันทึกแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยแล้วกันที่ใช้ iPhone กล้องเดี่ยวครับ